เอาขี่ไปเลยไม่เป็นไร
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เสือพี่เสือ
ยังไม่รู้เลย
เฮ้ยมี อันนี้เหรอพี่ไอตัว
ได้พี่กำลังออก มีป่ะ
มีอยู่พี่
มีเขาแบงค์ว่าพี่เขาอยู่เนี่ยเดี๋ยวเขาแบบพูดทุกคน
สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ไลค์อีกรอบไลค์อีกรอบ เดี๋ยวเขาเอาที่นู่น
เดี๋ยวให้น้องขี่ประกบไหม
มีอันเดียวพี่ ใส่เป๋ามาค่าเดียว ได้พี่นี่ต้องเอา หมุนฝั่งหัวขึ้น สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมดเลยหมดเลย
เอาพี่เสือรถตู้พี่อะ
ให้มันตามเกียวให้ใหม่ได้ เกียวมันรูดหมดเลย
ได้ ทำขึ้นเกียวใหม่
เดี๋ยวขากลับอ่ะ เพื่อนยกกลับนะมีรถยกไหมล่ะ
มี
เพื่อนยกไปเลยก็ได้
แต่อันนี้เขาบอกว่าเขาทำมาเพื่อทำเกลียวนะพี่เนี่ยที่ผมเห็นในเพจเขาพูดแล้วนะ
ทำไมนะ
ทำแบบว่ามันไม่ได้ทำเกลียวให้มาตามทีหลังนะพี่ เจาะเกลียวทีหลัง คนขายนะเพราะว่าเขาพูดอยู่ เนี่ยน่าจะใช่เนี่ย
ต้องไปตามก่อนใช่ไหม
ใช่พี่ทำเกลียว
ก็คือตามเกลียวแล้วก็ใส่น็อตให้ผมครบเลยน็อตอย่างนี้มันเขาคิดกันเหรอ น็อตจมดีกว่า
น็อตแบน รุ่งไปดีพี่
เดี๋ยวเพื่อนยกกลับเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเช้าเพื่อนยกกลับให้ผมก็ได้ ดูข้างหลังดูหยดไม่เลิกเลยด้วย แดกน้ำมันดีหายเลยเยี่ยมันหยดอ่ะ มาดิป่ะแย่ป่ะ
ครับผมครับเดินทางปลอดภัย เดี๋ยวพี่เสือเขาออกแล้วนะพี่เดี๋ยวไปเจอกันบนไลฟ์ ของพวกพี่เขาใน บนภูทับเบิกนะพี่ ปั๊มไหนเหรอพี่ผมบอกไม่ถูกอ่ะมันเลยลำ นารายมาพี่ผมก็บอกไม่ถูกว่ามันชื่อว่าปั๊มเขตไหนตรงไหนอะพี่ ต้องขออภัยนะ โห ผมนี่ก็อยากถ่ายให้พี่แบงค์เลยนะ รถพี่ตู่เนี่ยแต่ว่าผมยังไม่เจอเลย พี่ดูดิรถมีอยู่แค่นี้เอง ที่มาแวะเข้าปั๊มนี้นะมีอยู่แค่นี้เอง แล้วเขาก็กำลังจะออกกันด้วยไงเพราะผมว่า พี่เสือน่าจะโทรเรียกพี่กุ้งมาดูรถนั่นแหละ เนี่ยขวัญใจผมเลยเนี่ย ใช่ครับเมื่อกี้ 3,000 มั้ง ถึงป่ะไม่รู้ ขอบคุณมากเลยนะครับน็อตนี่แฟนตัวยงดูทุกไลฟ์ตามทุกไลฟ์ ขี่ได้แล้วครับกำลังตามมาอยู่ครับรถพี่ฝนกำลังตามมาอยู่ครับ ยังครับพี่ครับยังเลยครับรถนะตู่รถพี่ตู่คลองแพยังไม่เจอเลยนะครับ ทีมงานช่างโถนะครับ นี่ครับที่เขาลงกันว่าขึ้นสไลด์มาเนี่ยทีมงานนี้เลย มาจากหาดใหญ่
เราไม่ซ้ำไป โดดเลยอย่างเฮาอ่ะ
พี่เมย์น่าจะนำไปแล้วนะครับพี่เมย์น่าจะนำไปแล้ว เนี่ยคลาสสิกเลยเนี่ยตัวนี้เนี่ยจี๊ป แลนด์โรเวอร์
3,600
3,600อ่ะ
แต่แข่งไม่ทันแข่งได้3,500
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย <laughs> ยังครับเจอแต่ช่างแกโพสต์ว่า ท้ายบินไปแล้วครับ
ซื้อ85ให้ด้วยนะ
FC จากสวัสดีครับ FC จากกาญจนบุรีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดินมาขอเยี่ยวหน่อยอั้นมานานละ อั้นเป็นชั่วโมงเลย ท่อรั่วท่อรั่ว เดี๋ยวถ้าอยากเจออยากเห็นใครนะแบบว่าแบบจะๆนะเดี๋ยวผมว่าแนะนำเดี๋ยวไปเจอกันหน้าบนที่ภูเลย อ๋อ วิธีสะดุด ยังนะครับยังเลย ผมไม่เขาอาจจะนำไปแล้วก็ได้นะพี่ เขาถามหาสจ number one เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูวิธีการล้างมือป้องกันโควิดไปก่อนนะ ใช้สบู่นะ
วิ่งเสร็จแล้วขึ้นรถเลยนะ
ครับ เลยลำนารายมาแล้วพี่แต่ผมก็บอกไม่ได้ว่ามันอยู่ปั๊มไหนครับ ภูทับเบิกนะครับ แป๊บหนึ่ง พี่เสือฉายไปแล้วเมื่อกี้ครับเจอแกอยู่แกโทรเรียกพี่กุ้งมาให้ดูรถอยู่ส่วนเจ๊ฝนกำลังตามมานะครับพี่ เจ๊ฝนอยู่ข้างหลังนะ อ๋ออยู่บางปะอินอยู่สระบุรีอะพี่ แก้วน่ะแก้วอะพี่ เชิบ ใช่พี่ต้องล้างหำด้วย อ่ะดูพี่กุ้งมันก่อน
ไปยังพี่
ไอ้มอสมาเข้าห้องน้ำมา อยากดูกลุ่มออฟชอยใช่ผมยังไม่เจอเลยพี่ทีมงานออฟชอยอ่ะพี่กระปอมเนี่ยพวกพี่ผมยังไม่เจอเขาเลยนะ ขี่ได้นะครับพี่คนที่ขี่เซปิโก้รถพังอะอยู่ข้างหลังอะ ที่มากับเจ๊ฝนอะ
เอาชิบหายแล้ว
บอกให้ไอเจไอนี่มันก็ซัดมาเลย ยังไม่เห็นเลยพี่ เอาขึ้นรถป่ะ อ๋อ เขามาเจ๊ฝนน่ะพี่ มากินข้าว กัน อันนี้ทีมงานเขากินข้าวอยู่นะผมไม่กิน ผมอยากไลฟ์ เจ๊ฝนอยู่ไหนผมยังไม่เห็นเลยเจออยู่ข้างทางอ่ะตอนที่ผมไลฟ์เมื่อกี้ ไม่หิวอ่ะ กินก่อนเลย มาน้องมันชวนมากินข้าว
จำเข้าพี่จำก่อน
ยังไม่หิว กินข้าวยังครับ กินข้าวเปล่า
เมนู
ทีนี้ขาดไม่ได้ ผู้ใหญ่ตีมาขับ650มานะ ไปกับพี่เบิร์ดหน้าลาย เฮียตีอ่ะ คนมาเยอะ แต่ว่าไม่ได้เข้าปั๊มนี้กันเพราะว่าถ้าแวะบ่อยเขา ก็จะนำไปก่อนไงพี่ มีเสียงต้าอยู่ด้วย